วันนี้เนี่ยค่ะคนที่มีภาวะออฟฟิศซินโดรมอายุน้อยลงมากนะคะ 20 หรือน้อยกว่านั้น ความเครียด กล้ามเนื้อ เส้นเอ็น แล้วก็กระดูก อันนี้ก็คือ 3 เหตุผลว่าทำไมโพรไบโอติกถึงเหมาะกับชาวออฟฟิศซินโดรมปฏิเสธไม่ได้เลยว่าวันนี้เนี่ยค่ะคนที่มีภาวะออฟฟิศซินโดรมอายุน้อยลงมากนะคะ 20 หรือน้อยกว่านั้น เพราะว่าเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทอย่างมากกับทุกๆ ส่วนในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยทำให้พวกเราอยู่กับเทคโนโลยีอยู่กับมือถืออยู่กับคอมพิวเตอร์อยู่กับแล็ปท็อปดังนั้นเนี่ยเด็กๆมีโอกาสในการมีภาวะเหล่านี้ได้ ในเรื่องของความเครียดกล้ามเนื้อ เส้นเอ็น แล้วก็กระดูกก็จะมีหลายระดับอยู่ด้วยกัน ซึ่งคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยจะรู้ดีว่าตัวเริ่มเป็นสำหรับวิธีในการที่จะป้องกันแล้วก็ลดความเสี่ยงในการเป็นออฟฟิศซินโดรมด้วยโพรไบโอติกมันจะช่วยได้อยู่ประมาณ 3 กลไก 1. โพรไบโอติกเนี่ยเขาทำงานผ่านระบบประสาทหรือเรียกว่ากลไก gut brain axis ทำให้สามารถที่จะผ่อนคลายความตึงเครียดได้ เวลาเหนื่อยล้าจากการทำงานลำไส้มันสมดุลก็ทำให้ตรงนี้เนี่ยมันสมดุลด้วย เรื่องที่ 2สำหรับโพรไบโอติกที่มีคุณสมบัติในการลดอักเสบ อย่างเช่นตัวโพรไบโอติกของ WinonaProbio นะคะ MSMC ตัวนี้เนี่ยมันเป็นลดสารที่ชื่อว่า TNF alpha เป็นต้นตอที่ทำให้เกิดการอักเสบ เมื่อสารตัวนี้มันถูกลดลง อาการที่มีความเสี่ยงในการทำให้กล้ามเนื้อเอ็นกระดูกอักเสบ มันจึงลดน้อยลงไปด้วย recommend เลยสำหรับชาวออฟฟิศซินโดรมที่รู้สึกว่านั่งแล้วเจ็บคอเคล็ดบ่อยหลังตึงต้องไปนวด สุดท้ายก็คือสำหรับชาวออฟฟิศซินโดรมมีปัญหาในเรื่องของร่างกายองค์รวมเนาะเพราะว่ามันเกิดจากความเครียด มันเกิดจากการใช้ร่างกายที่นั่งนานๆ แล้วก็ยังมีในเรื่องของสายตามีปัญหาด้วย เพราะว่าเราก็นั่งเพ่งหน้าจอแสงสีฟ้าต่างๆ ที่เข้ามาก็ทำให้จอประสาทตาเรามีปัญหา ดังนั้นชาวออฟฟิศซินโดรมก็จะพยายามหาวิตามินทาน ซึ่งก็มีวิตามินหลายตัวที่ช่วยเรื่องนี้นะคะโพรไบโอติกเนี่ยควรทานอย่างยิ่งสำหรับชาวออฟฟิศซินโดรมที่ทานวิตามินต่างๆ เพราะเมื่อเทียบระหว่างการทานโพรไบโอติกกับไม่ทานโพรไบโอติก การทานโพรไบโอติกทำให้วิตามินต่างๆ มันสามารถดูดซึมและนำไปใช้มากกว่าการที่ไม่ทานโพรไบโอติกควบคู่ อันนี้ก็คือ 3 เหตุผลว่าทำไมโพรไบโอติกถึงเหมาะกับชาวออฟฟิศซินโดรม